สวัสดีครับ ที่นี่เจริญแอร์ Channel ช่องเพื่อสาระความรู้และความบันเทิงเล็กน้อยเกี่ยวกับแอร์บ้านและงานโซลาร์เซลล์นะครับ คลิปนี้ครับจะรวม3คลิปสั้นๆดูแล้วคุ้มเลยครับ <laughs> คลิปเดียวดู 3 คลิปรวมกันไปเลยมัดรวมมาเลย มาดูครับ อันนี้งานติดตั้งนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ครับระบบผสมไฟครับ คือไม่มีแบตฮะพี่ก็บอกเอาไว้ก่อน เอาโซลาร์เซลล์มาก่อน แล้วเดี๋ยวแบตค่อยว่ากัน นี่ครับ ทดลองใช้เลยครับ T-Clamp ครับ ของ PSI ครับ ยึดโมเนียครับ โดยที่ใช้ยึดกับแปครับ ไม่ต้องไปยึดกับตัวคานจริงนะครับ ผมก็เคยลองใช้เหมือนกันครับ พี่เขาบอกเอาเลยน้องตัวนี้พี่อยากลองได้พี่ผมก็อยากเหมือนกัน <laughs> โอ้โห ได้เลยครับ จัดให้ครับ พี่ก็ต้องการแล้วก็จัดให้เลยครับ เป็นไงครับ นี่ T-clamp ข้างบนครับ อันนี้ก็คือตัว ติดตั้งนะครับ ตัวตู้เป็นตู้ไฟชุดเล็กของพี่ก็จะเป็นตู้ไฟชุดเล็กใช้กับแอร์ตัวเดียวพี่ก็บอกใช้กับแอร์ตัวเดียวไม่ตัวเดียวครับ2ตัวครับ สรุปตอนท้าย พี่แกบอกว่าเดินไปจ่ายเพิ่มแอร์ห้องนอนตัวเล็กด้วยโอ้โหปวดหัวเลยครับ <laughs> โอ้เดินไฟเข้าไปในบ้านอย่างยาวครับไม่เป็นไรครับ ลูกค้าต้องการเราจัดให้ครับนี่เป็นไง ตรงนี้จะรกๆนิดนึงนะครับเพราะพี่ก็บอกตรงนี้มันเป็นส่วน service น้องไม่เป็นไร ทุกอย่างท่อเทิมจะมารวมตรงนี้ <laughs> โอ้โหได้พี่ เอาอะไรก็ได้ครับที่ลูกค้าเขา happy อย่าไปฝืนครับแม่อย่าไปฝืนลูกค้า นี่ครับ T-clamp ครับโอ้โหฝนตกด้วยวันนั้นผมจำได้เลยนี่ครับ วันขึ้นแผงฝนตกโอ้โหเยี่ยมเลยครับ <laughs> โอ้โหแดดเดินไม่มี ก็ดีครับไม่ร้อนนะไม่ร้อนแต่เปียกครับโอ้โหทำงานลำบากครับระวังครับ นี่ครับ ช่างกำลังยึดตัว T-clamp ครับขยับมันนิดนึงครับที่ยึดไว้วันก่อนเนี่ยผมเข้าบ้านพี่เขาสองหรือ3วันนี่แหละ ประมาณสองครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เป็นชุดเล็กครับทำไม่ยากแต่ยากตรง <laughs> เดินไปจ่ายห้องนอนชั้นบนพี่เขาเนี่ยโอ้โห จากหลังบ้านไปในบ้านน่ะหน้าบ้านโอ้โหเยี่ยมครับใช้ได้เลย แต่เดินไฟเรียบร้อยครับไม่ต้องห่วงครับร้อยเทิงร้อยท่อเลยใช้สายเบอร์4ให้พี่เขาไปเลยครับแอร์ตัวเล็กแต่ใช้เบอร์4เลยนะ ตัวนี้จะเป็นระบบผสมไฟนะครับก็ใช้อินเวอร์เตอร์ของตัว Arnold ครับ 6.2 กิโลวัตต์ตัวนี้ครับตัวใหญ่ไปเลยฮะ ใช้ยาวๆสบายครับทนแรงกระชาก3เท่าสบายๆครับไม่มีปัญหานี่ครับ ชุดงานติดตั้งสวยงามครับนี่เป็นไงต่อเกิงต่อกราวเรียบร้อยครับไม่ต้องห่วงครับครบครับตู้เล็กแต่ของครบ ไม่ใช่ตู้เล็กของขาดนะไม่ใช่นะ <laughs> ตู้เล็กแต่ของครบมี surge protection มีวัตต์มิเตอร์ด้วย อันนี้ตัวกล่องพักไฟครับเพราะมันต้องแยกไฟจากตัวนอกบ้านเข้ามาพอมันเจาะทะลุเข้ามาปุ๊บ มันจะมาเดินดุยๆเลยมันจะไม่สวยฮะ เรามาใส่กล่องพักไฟให้พี่เขาข้างในสักตัวหนึ่งก็จะสวยงามเรียบร้อยครับใส่กล่องพักไฟแล้วก็เดินจากกล่องพักไฟเนี่ยไปจ่ายในตัว ตู้ main ในบ้านของแอร์ตัวห้องนอนอีกตัวหนึ่งพี่ก็ใช้แอร์กลางวันเป็นหลักครับก็คือตัวเซนทรัลตัวเนี้ย มือ ตัวนี้ถือว่า25,000นะถ้าผมจำไม่ผิด25,000 BTU นะ ตัวนี้ครับพี่ก็บอกโหพี่ใช้อยู่ตรงนี้เลยน้อง ประจำเลยกลางวันนี่เปิดทุกวันคุ้มเลยครับพี่งั้นใช้เลยโซลาร์เซลล์พี่
ดูง่าย ตัวบนคือจ่ายพลังงานออก
แล้วเดี๋ยววันหลังนี่ถ้าสนใจเพิ่มแบตเตอรี่นี่โอ้โห0
ไม่ว่าจะ
บาทเลยฮะนี่เป็นไง
ใช้จากไฟบ้านหรือไฟโซลาร์เซลล์ก็คือตอนนี้จ่ายออก
นี่ครับกำลังสอนวิธีใช้งานให้พี่เขาดูว่า
1.3 ก็คือ 1,300 วัตต์
พารามิเตอร์ค่ามันต่างๆเป็นยังไง ดูตรงไหนยังไงนะครับนี่ครับงานติดตั้งสวยๆครับอันนี้ยังไม่ได้ปิดฝานะครับ
เรามาดูตัวนี้พี่ วัตต์มิเตอร์นี่คือคล้องไฟบ้านอย่างเดียวก็คือว่ามีไฟบ้านมาช่วยเท่าไหร่
ไม่ได้เปลือยอย่างนี้นะเดี๋ยวปิดให้เขาเรียบร้อย
ไฟบ้านจะช่วย 1,000 ครับ
อันนี้คือเปิดเช็คระบบให้เขาให้เรียบร้อยก่อนว่าสายเสยแน่นเรียบร้อยทุกอย่างไม่ได้ครับทำงานฟืนไฟต้องแข็งแรงต้องแน่น
ก็คือตอนนี้พี่ใช้ไป 800
ต้องสวยงามครับปลอดภัยอันดับหนึ่งครับ
1,080 ประมาณนี้
เจริญแอร์เน้นครับปลอดภัยอันดับแรกครับสวยงามอันดับสองลูกค้าพอใจด้วยเป็นไงครับนี่ครับ
ดูไหมพี่
พี่บอกสบายแล้วคราวนี้ใช้ มีพลังงานแสงอาทิตย์มาช่วยด้วยครับนี่ครับงานติดตั้ง นะครับสวยๆ อันนี้จะเป็นภาพของอีกบ้านหนึ่งนะครับไม่ใช่บ้านพี่เขาไม่เป็นไรครับ เอามาให้ดูเล่นๆเฉยๆทีนี้มาดูบ้านผมบ้าง ไฟดับครับนี่เลยครับ วันที่27เดือนที่แล้วนี่เอง โอ้โหแต่เช้าเลยครับ ดับแต่เช้า โอ้โห
ไฟดับนะครับวันนี้
9:30 มั้งรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิด
นี่เลย 27
โอ้นี่เดินดูวันเลยเนี่ยศุกร์27เลยนี่เลย
ในวันนี้เลย
ปีนี้เลย
ไฟดับครับตั้งแต่เช้านะครับ
เดือนที่แล้วนี่เลย นี่ครับเป็นไงครับ
คือไม่มีไฟบ้าน
วัตต์มิเตอร์ไม่โชว์เลยครับก็ใช่เลยครับก็ไฟไม่มาจะโชว์อะไรโอ้โห
ตอนนี้ในบ้านใช้
เขาบอกว่าเขามาตั้งเสาไฟหน้าหมู่บ้านครับการไฟฟ้าเขาบอกว่าเสร็จเย็นด้วยน้องเสร็จ4
ไฟ
โมงโอ้โหมาตั้งแต่เช้าเรียบร้อย สบายตัวไป นี่ครับเราไม่กลัวเรามีปลั๊กฉุกเฉินนี่เป็นไง
ต่อไปแล้วครับ
ต่อเลยครับจะรออะไรล่ะครับ บ้านอื่นดับบ้านเราไม่ดับครับนี่เหลือเท่าไหร่2 เมตรครึ่ง
สบายๆครับแอร์เย็น
หน้าฝน พอได้อยู่ครับไปดูกันใช้อะไรบ้างในบ้านผม
สายมันก็จะเยอะ
อันนั้นโลแสนซับ รอล้านซับอยู่โอ้โหเหนื่อย มาดู
ดูเฉย
นี่ครับโอ้โหเป็นไงดูขึงดูข่าวสบายใจเฉิบไม่สนใจนี่มาต่อ
เยอะหน่อย
อะไรต่อครับพัดลม เปิดได้สบายครับไม่ต้องห่วงครับ2 เมตรครึ่ง48 โวลต์100 แอมป์โอ้โหสบายสบายครับ
เย็นใช้งานได้
3-4 แผงหลังบ้านนี่ชิวๆครับง่ายๆนี่ครับแต่ปลั๊กมันจะเยอะหน่อยเพราะมันต้องพ่วงกันมานี่ต่อมานี่เลย นี่เราเตอร์อินเทอร์เน็ตโอ้โหสบายครับเล่นเน็ตสบาย
ชาร์จ
เป็นไงครับนี่ชาร์จนู่นชาร์จนี่ สบายครับ นี่ครับข้อดีของมีระบบโซลาร์เซลล์และมีแบตเตอรี่ครับไฟดับเราไม่ดับครับเรายังใช้ชีวิตได้ปกติ
มีแบตเตอรี่
นะครับยันเย็นครับผมบอกเลยสบายๆผมทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นเพียงแต่ว่าอย่าเปิดแอร์เท่านั้นเอง ถ้าเปิดแอร์หมดเร็ว <laughs> อ่ะมาดูคลิปสุดท้ายครับ อันนี้น้องเขาแจ้งมานะครับน้องเขาทำงานอยู่ อะไรนะเป็นทหารบกครับอยู่ตรงบางเขนนะเป็นบ้านพักข้าราชการทหารบกครับบางเขนนี่ครับ นี่เลยน้องเขาบอกเพิ่งติดแอร์ได้อาทิตย์เดียวทำไมไม่เย็น ไปดูเลยครับยี่ห้อแคนดี้ เขาบอกคนรู้จักมาติดให้ผมก็ลืมถามว่าร้านอะไรแกบอกคนรู้จักนี่ครับงานติดตั้งสุดยอดโอ้โหลูกทุ่งจริง <laughs> คือคนกันเองเราก็ไม่อยากจะนั่นเนาะแต่รู้สึกน้องเขาบอกว่าโดนค่าติดตั้งไป 2,800 นะ คือถ้าคิดตังเขานี่ควรจะตามเรียบร้อยนิดนึงไหมครับ <laughs> หรือยังไงหรือมันยังไม่เสร็จหรือยังไงฮะเดี๋ยวดูมาดูข้างนอกต่ออันนี้ตะกี้ข้างในนะอันนี้มาดูข้างนอกนี่ครับข้างนอกแอร์รั่วครับไม่เย็นครับขายางไม่รองนะฮะยึดขายึดอะไรให้เขาเรียบร้อยก็จริงนะครับแต่ไม่รองขายางให้เขาครับน้องเขาบอกเสียงดังด้วยสั่นเข้าไปข้างใน หนึ่งแล้วนะแอร์รั่วนะครับไม่เย็น เนี่ยฮะน็อตเนิร์ดไม่ขายครับไม่รู้จะเผื่อไว้ service ในอนาคตหรือยังไง <laughs> โอ้โห งานลูกทุ่งมากท่อนี่พี่เขาออกมาอย่างนี้เลยฮะด้วนๆเลยล้วนๆออกเลยครับออกแล้วลงเลยแล้วลงไปไหนดู ครับโอ้โหดูให้เป็นตัวอย่างแต่อย่าทำนะครับสงสารผู้ใช้งานมากเลย เจริญแอร์ไม่ทำนะครับอย่างนี้ไม่เอาครับโอ้โหไม่เรียบร้อยนี่ครับลงนี่เลยเอาลวดผูกไว้ <laughs> โอ้โหโอ้แน่นอนจริงโอ้นี่ใจไม่กล้าทำไม่ได้ <laughs> นี่ฮะรั่ว เข้าแฟร์ไม่ดีครับรั่วเห็นเลย ผมเปิดมาดูแล้วเขาดัดท่อไม่ตรงเหลี่ยมครับจริงๆตัวบานท่อเนี่ยบานใช้ได้นะครับแต่ว่าเขาดัดท่อไม่ตรงเหลี่ยมมันขบเหลี่ยมมันอยู่เรียบร้อยครับรั่วครับ จริงๆน้องเขาแจ้งไปซ่อมรั่วนะผมเลยไปเก็บงานให้เขาด้วยครับสรุปคือ เก็บงานติดตั้งใหม่เลยเดี๋ยวไปดูครับว่างานที่เจริญแอร์แก้ให้แล้วเป็นยังไงแต่ไม่ได้คิดสตังค์น้องก็เพิ่มนะครับน้องก็โดนค่าติดตั้งไปแล้วนี่โดนค่าซ่อมรั่วผมอีกผมก็เลยเอางั้นเดี๋ยวผมแก้งานให้ผมไม่คิดสตังค์เพิ่มแล้วกันถือว่าช่วยกันไปครับนี่เป็นไง มาดูกันต่อครับดูกันต่อนี่ครับ ตัวนี้ตัวงานของส่วนคอยล์ร้อนนะครับช่างก็กำลังเช็คแก้ไขนะครับผมนี่ครับแก้ไขซ่อมรั่วเรียบร้อยนะครับเติมยาเท่าไหร่ตัวนี้ยารุ่นใหม่อยู่แล้วครับ อยู่ที่ประมาณ150มาดูตัวงานนี่ด้านนอกผมก็ใส่ฝาครอบให้เรียบร้อยนะครับยาแดบเรียบร้อยนะครับเก็บงานเรียบร้อย สวยๆครับไม่ต้องห่วงครับ ก็ฝากไว้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับ <laughs> เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จะได้ดูคลิปดีๆมีประโยชน์ <laughs> โอเคครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยก็จะดีครับผมพยายามทำเป้าหมายอยู่ครับล้านซับโอ้โหเหนื่อย <laughs> ฝากบอกเพื่อนๆพี่ๆช่วยๆกดหน่อยครับ <laughs> นี่ครับมาดูงานแก้ภายในอันนี้คือแก้เท่าที่จะทำได้นะครับโดยที่ว่าน้องก็ไม่ต้องเสียสตังค์เพิ่มนะครับนี่ครับเป็นไงครับเรียบร้อยไหม นะครับงานติดตั้งแอร์ครับติดตั้งแอร์ล้างแอร์ซ่อมแอร์ครับเรียกใช้บริการได้ครับร้านเจริญแอร์ครับยินดีให้บริการครับโซลาร์เซลล์ก็ทำนะครับทำอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ฝากไว้ครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับงานช่างก็ดูเรียบร้อยนิดนึงครับติดแอร์ติดเย็นก็ได้ครับแต่ต้องสวยงามด้วยก็จะดีนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ